โอ้โห ครับ ขณะนี้เวลา 19:20 น.นะครับ เดี๋ยว ไปก่อไฟก่อนนะครับ ก่อไฟ ทำกับข้าวครับผมนะครับ ตัดใส่เพลงที่หลัง ครับก็มาก่อไฟ จากเตาถ่านกันนะครับ ก็ ที่บ้านสวนไชยภัทรนี่ ทำกับข้าวจากเตาถ่านกันนะครับ เตรี <coughs> ยมอย่างนี้ทุกวันครับ เริ่มแรกก็ใส่กระดาษไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีฟืนนะฮะ เป็นเชื้อไฟนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ก็ ติดเตาง่ายนะครับไม่ยากหรอกครับถ้าได้ทำทุกวันนะครับ วิธี ทำกับข้าวของบ้านสวนไชยภัทรนะครับ ทำกันทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาทำเมนู นะครับ ทอดทอดผัดผัดนะครับ วันนี้ ก็ค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะครับเพราะว่า ทำค่ำนะครับ ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พอได้อยู่เพราะว่าทำเสร็จก็เดี๋ยวก็จะ กินกันเลยนะครับ นะ ทำกับข้าวจากเตาถ่านนี่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเราก็ได้วางแผนนะครับว่าควรที่จะ ทำเมนูอะไรก่อนนะครับเพื่อที่จะนะครับไล่ลงไประหว่างไฟแรงไฟกลางจนถึงไฟอ่อนนะครับ ส่วน ถ่านที่เหลือนะครับเราก็จะมีนะครับ หม้อดินเล็กๆนะครับเพื่อที่จะ เก็บถ่าน ไว้ให้ดับแล้วก็ ไว้ ใช้ในยามต่อไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ เตาติดแล้วนะครับ ให้ควันหมดถ่านแดงดีก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาทำกัน โอเคเรียบร้อยนะครับ นะ จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ได้ทอดไข่นะครับเจียวไข่เจียวไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็ตัดไปนะครับเพราะว่า ไข่เจียวใครก็ทำเป็นครับนะฮะ อันนี้มาดูวิธีการเมนูต่อไปก็คือ ผัดถั่วลันเตาครับ นะฮะ ผัดถั่วลันเตาหมูสับ นะครับ ก็ไม่ได้ทานนานแล้วนะครับถั่วลันเตา แม่บ้านเจอที่ตลาดมาก็เลยนะครับ ไปซื้อมาให้แล้วก็อยากกิน ขิงด้วยวันนี้นะครับก็มีผัดขิงด้วยนะครับสองอย่างมีผัดถั่วลันเตากับผัดขิงนะครับ เดี๋ยวนี่ก็ปรุงรสนะครับ พอ เจียวกระเทียมได้ที่ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็จะมีผงชูรสนะครับน้ำตาล นะครับผงรสดีนะครับ น้ำปลา นะครับซีอิ๊วขาวนะครับซอสปรุงรสฝาเขียว นะครับแล้วก็ ซอสหอยนางรมซึ่งจะใส่ท้ายสุดนะครับซอสหอยนางรมเพราะว่า ถ้าใส่เริ่มแรกแล้วเรามาผัดซอสหอยนางรมค่อนข้างที่จะมีกลิ่นฉุนขึ้นมานะครับถ้า โดนกระทะหรือโดนความร้อนมากๆนะครับเราควรที่จะใส่ท้ายสุดนะครับ ก็ปรุงรสไปนะครับ ปรุงรสได้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถั่วลันเตาครับทีนี้นะครับถั่วลันเตานี่ก็สุกง่ายนะครับเรา ก็ผัดพอโดนความร้อนไปแล้วเขาก็จะสุกง่ายนะครับ เห็นไหมฮะก็ใส่ นะครับซอสหอยนางรมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแล้วเราก็ผัดไปสักพักหนึ่งครับ นะผัดให้เข้ากันเลยครับ เมนูนี้ก็ลูกชายชอบทานนะครับ โอเคได้ที่แล้วตักใส่จานเลยครับ ว้าว น่าทานไหมฮะนะครับ นี่ครับที่เหลือถ้ามันเยอะไปก็แบ่งนะครับแบ่งใส่ทัพเปอร์แวร์ส่วนมากผมจะทำก็แบ่งใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้แล้วก็ แช่ตู้เย็นนะครับไว้ทานในมื้อต่อไปนะครับ นี่ได้แล้วครับ โอ้น่าทานมากนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับ ผัดถั่วลันเตานะครับต่อไปก็เดี๋ยวจะผัดขิงครับ
เดี๋ยวจะไปตัดเสียงออก
ผัดขิงนี่ ก็ มาเป็นเมนูท้ายๆเพราะว่า ไฟเขาก็จะออก ไปในทางกลางๆลงมาอ่อนนะครับซึ่ง ทำไมต้องมาผัดตอนสุดท้ายเพราะว่า ขิงค่อนข้างที่จะ สุกยากนะครับเราก็จะ ประคองความร้อนให้ขิงไปเรื่อยๆให้ขิงสุกนะครับ นะครับที่บ้านสวนไชยภัทรเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ถามว่าเอ๊ะ ปรุงรสนี่ชิมหรือเปล่าไม่ต้องชิมนะครับเพราะว่า เราทำกันทุกบ่อยทุกบ่อยนะครับ เราจะรู้ว่าใส่ เครื่องปรุงรสอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับปริมาณเท่าไหร่ ขึ้นมาก็จะพอดีพอดีขาดเหลือหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเติมน้ำปลาบ้างนะครับ นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับ ส่วนมากก็จะ ทำไว้กลางๆก่อนนะครับ อย่างนี้แหละครับทำกันทุกวันนะครับต้มผัดแกงทอดนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับจะมีเมนู ผัดนะครับแล้วก็จะมีไข่เจียวเป็นเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็จะมี พริกน้ำปลานะครับไว้ มาปรุงรส เพิ่มนะครับเวลาเรา ตัก ผัดถั่วลันเตาหรือผัดขิงมาแล้วเอาไข่มาโปะหน้านะครับแล้วก็เอาพริกน้ำปลานะครับ มาโรยฟ้าบแล้วก็ตักเข้าปากโอ้ อร่อยครับอร่อย ครับ อย่างที่บอกนะครับขิงค่อนข้างที่จะสุกยากแล้วก็ต้อง ใช้ไฟกลางๆไปทางอ่อนนะครับเพื่อที่จะ คลุกเคล้า ไปเรื่อยๆนะครับ พอดูแล้ว ขิงน่าจะสลดดีแล้วก็ นะครับ เราก็ค่อย ใส่ ผักเคียงลงไปนะครับซึ่ง ก็จะมีต้นหอมกับผักขึ้นช่ายซอยนะครับก็เดี๋ยวจะ ให้เห็นกันนะครับ นะฮะ นี่แหละครับนะฮะได้แล้วนะครับก็ ใส่ต้นหอมซอยกับ ผักขึ้นช่ายซอยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีพริกแดงซอยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงซอย หั่นตามยาวนะครับ เพิ่มสีสันไปด้วยนะครับ ได้แล้วครับ ตักใส่จานครับทีนี้ ก็ เดี๋ยวพร้อมขึ้นโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะรับประทานกันนะครับ มาแล้วครับก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับทานข้าวด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ ทานข้าวด้วยกันก็มีไข่เจียวผัดขิงผัด ถั่วลันเตานะครับมี น้ำปลาพริกป่นด้วย ก็ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับบ้านสวนไชยภัทรนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ